สวัสดีค่ะ มามื้อนี้สิพาตำบักหุ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาอำลาครัวเก่านะคะ จะพาอำลาครัวห่างๆ วันนี้จะพาตำส้มตำนะคะ โอเคค่ะ เราไปตำกันเลยค่ะ พริกค่ะ ใส่มันลงไปค่ะ โขลกค่ะ ผงนัวเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ มะเขือเทศจ้า ใส่มันลงไปพี่น้อง มะเขือเปราะค่ะ ฝานมันลงไปจ้า ยั่วให้มะเขือเทศมันแตกนะจ้า อืม นี่ ยั่วให้มะเขือเทศมันแตก เนี่ยค่ะ ให้มันแตกนะคะ น้ำมันจะได้อร่อยอร่อยน้ำมันจะได้ออกมา ขั้นตอนสำคัญค่ะ น้ำปลาร้ายกครกน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ นี่มีอย.เรียบร้อยสามร้อยห้าสิบกรัมพี่น้องค่ะ อือหือ น้ำปลาร้ายกครกนะคะ ใส่ไปเลยจ้า หอม นง บอกเลยว่าสุดยอด สุกร่อยจ้า อือหือ น้อง ว้าว มึงสีน้ำย่างนัวเลย ดูสีน้ำนะคะ คุณน่ะ ชิมก่อนเด้อ อืม แซ่บแห้ง อือหือ น้ำลายแตก โอ้ย อืม หอมแห้งหอมแห้ง อือหือ น้องถ่ายกำลังใจแม่ติ ฮะ น้องถ่ายกำลังใจแม่ติ ฮะ เอ้ยหนอ <laughs> อัปปะ <coughs> อัปปะ <laughs> ลมโคกค่ะ อืม หมดแล้วนะ แซ่บปัญญังบัดพี่น้องเอ้ย สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะมาพี่น้องจ๋ามาทิ้งทวนกันกับควางห่างบ๊ายบายครัวพังๆนะคะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง น้ำปลาร้าขึ้นใส่ให้ น้ำปลาร้ายกครกนะคะ แซ่บ ว่าไม่ผิดหวังพี่น้อง ตำเบิดหลายขวดแล้ว อืม
Ah ouais, il y a vraiment un gros morceau dedans.
หืม
Il y a vraiment un gros morceau de viande dedans.
อือหือ
Ça, tout ça, c'est de la viande. Il n'y en a pas en haut, je vais en refaire de la salade aujourd'hui. Ça.
สลัดโอชด้วย
Ouais, je vais faire pour manger demain. ยังไม่เอาไปก็ได้ไอ้จอดแม่
โอ้ยแซ่บแซ่บบ่กินบ่ อยู่พุ่นเล่นคนเดียว ป๊ามาสวัสดีครับ
Attends, deux secondes. สวัสดีครับ
อืม ครับมากเหรอ เอาแบกหัวครับ อืม ดูสีสันนะ บอกเลยว่า สุดยอดน้ำปลาแดก อืม โอ้ยแสบแห้งพี่น้อง ขยับอ่ะ อืม เสียชอบแล้วเหรอปะ
Non.
อ๋อ
ผมชอบกินแล้ว
อืม
ไม่ชอบรอ ร้อนแต่ กินไม่ได้เข้าใจไหม
อืม อืม น้ำปลาร้าพี่แตนอร่อยมากเลยอะ แนะนำน้ำปลาร้ายกครกนะคะ อืม นัวไอ้ดิ ดูสีน้ำนะคะ จัดจ้านน่ากินมาก ครับผม ครับผม น้ำปลาร้าหอมนัวแห้ง น้ำส้มตำอย่างนัวเลยเด้ อืมพี่น้อง โอ้ยสวง สวงหวะสวงหวะเลย เออ พริกกี่เม็ดลืมนับ อืม อีกห้าวัน เผ็ดนะคะ เผ็ดจริงๆนะ ไม่ได้คิดตัว กินไปพร้อมปาดขี้มูกพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมเอากระดาษทิชชู่มา ชิเซ่พัวพัวไปข้างล่างแล้ว ครับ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 ผม อืม โอ้ย แซ่บ อุ้ยตาสว่างเลยแซ่บแห้ง ช่วง อาจจะกินเร็วอาจจะกินสวดรวดหน่อยนะคะ เทวดาห้องไห้ละ ห้องครัวช่างนัดวันที่ห้า วันที่ห้าเดือนหน้า จ้าลูก หอมเสือแฮมครับ ว่าอย่าใส่เมื่อเด้อ บ่มากกระเลื่อนพันเด้อจ้า เฮ้ย กินพร้อมปลาชิมูกพร้อม แซ่บขนาด ขันยุบเรากระเชชูมันก็คือ กินมันหลด น้ำขนม ว้าย แซ่บ แห้งเผ็ดแห้งแซ่บ คุณนะ ขนมเส้นนะ บอกคุณมันแพง เผ็ดกระสูดได้พี่น้อง แป๊บเดียวลูก ยิ่งเผ็ดยิ่งสวย ยิ่งเผ็ดยิ่งเซ็กซี่อ่ะ ปากเจอ เมื่อวานแล้ว ยิ่งเผ็ดแห้งแสบนะ ปากเจอเลยนะคะ แห้งเผ็ดแห้งเซ็กซี่อ่ะ เอาที่ล่ะ เอาดิ ค่ะ ค่ะลูกแล้วแม่อิ่มแล้วเนี่ย หมดแล้ว ก็ไม่ได้งอแงอะไรนะคะแค่อยากให้แม่อุ้มเอาล่ะพี่น้องไม่ใช่ต้องขอจบคลิปไปแค่นี้นะจ๊ะเด้อขอกราบขอบคุณ ขอกราบขอบพระคุณมิรักแฟนคลับทุกท่านที่ดูจนจบคลิปค่ะฝากด้วยนะคะน้ำปลาร้ายกครกบอกเลยว่าแซ่บมากถ้าออกจากปากแม่ชนแสดงว่าแซ่บอีหลีพี่น้องจ๋าฝากด้วยค่ะสวัสดีค่ะ